สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนสมาชิก108เลขรวยทุกท่านนะคะ สูตรการคำนวณวันนี้แอดมินก็จะพาเพื่อนมาคำนวณสูตรเด่นล่างระยะยาว 15 งวดค่ะ โดยงวดที่แล้วนะคะก็เข้าเลขล่าง 8 นะคะ สูตรการคำนวณงวดที่แล้วนะคะ เลขเด่นเราคำนวณได้เลข 7 และเลข 8 ผลการออกรางวัลนะคะ 2 ตัวล่างออก 98 เลขเด่นก็เข้ามาที่เลข 8 นะคะ ก็จะนำสูตรนี้นะคะ มาเดินต่อในงวดนี้เลยค่ะ ไม่ยากเลยสูตรนี้ใช้แค่หลักหน่วยบนนะ เพื่อนก็นำหลักหน่วยบนมาบวก 6 บวก 1 ค่ะ ก็จะได้เป็นเลขเด่นล่างของงวดนั้นๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มคำนวณคร่าวๆเลยนะคะ แอดมินก็จะคำนวณคร่าวๆให้ดู 8 งวดค่ะ เริ่มจากงวดที่ออก 0 5 1 0 9 5 และ 2 ตัวล่างออก 2 2 นะ เราก็ใช้หลักหน่วยบน หลักหน่วยบนคือเลข 5 เรานำเลข 5 นะคะ มาบวกกับเลขคงที่คือเลข 6 5 บวก 6 ได้ 11 เราใส่เฉพาะเลข 1 ตัวท้าย นำเลข 1 ตัวท้ายมาบวกกับเลข 1 คงที่อีก 1 ครั้ง 1 บวก 1 ได้ 2 เราก็จะได้เลขเด่นมา 2 ตัวคือเลข 1 และเลข 2 ค่ะ ผลการออกรางวัล 2 ตัวล่างออก 2 4 งวดนี้นะคะ เข้าที่เลข 2 หลัก 10 ต่อไปเลย 7 บวก 6 ได้ 13 ใส่เฉพาะเลข 3 3 บวก 1 ได้ 4 ได้เลขเด่น 3 4 ผลการออกรางวัล 2 ตัวล่างออก 6 4 งวดนี้เข้าเลข 4 หลักหน่วยล่าง ต่อไปค่ะ 7 บวก 6 ได้ 13 ใส่เฉพาะเลข 3 3 บวก 1 ได้ 4 ได้เลขเด่น 3 4 ผลการออกรางวัล 2 ตัวล่างออก 8 3 งวดนี้เลขเด่นเข้าเลข 3 หลักหน่วยล่างค่ะ นำ 8 มาบวก 6 8 บวก 6 ได้ 14 ใส่เฉพาะเลข 4 4 มาบวก 1 4 บวก 1 ได้ 5 ได้เลขเด่น 4 กับ 5 ผลการออกรางวัล 2 ตัวล่างออก 5 3 งวดนี้เข้าเลข 5 หลัก 10 นำ6มาบวก6 6บวก6ได้12ใส่2 2บวก1ได้3ได้เลขเด่น2กับ3ผลการออกรางวัล2ตัวล่างออก9 2งวดนี้เข้าเลข2เข้าหลักหน่วย ต่อไป1บวก6ได้7ก็นำ7มาเลย และนำ7มาบวกกับ1คงที่อีกครั้ง7บวก1ได้8ก็จะได้เลขเด่น2ตัวคือเลข7และเลข8ผลการออกรางวัล2ตัวล่างออก8 8งวดนี้เข้า8ค่ะ8 8เข้าเบิ้ล ต่อไปค่ะนำ1มาบวก6 1บวก6ได้7 7บวกอีก1ได้8ได้เลขเด่นคือเลข7และเลข8ผลการออกรางวัล2ตัวล่างออก98งวดนี้เข้าที่เลข8หลักหน่วยล่าง ทีนี้มาดูงวดวันที่16กันยา63นะคะ หลักหน่วยล่างคือเลข7นำ7มาบวก6ค่ะ7บวก6ได้13ใส่3 3บวก1ได้4ได้เลขเด่น2ตัวคือเลข3และเลข4อันนี้ก็จะเป็นเลขเด่นล่างค่ะ ทั้ง2ตัวนี้เลขเด่นตัวไหนจะมาเลข3หรือเลข4ก็ต้องมารอลุ้นกันนะคะในงวดวันที่16กันยา63ค่ะช่องนี้ก็เป็นแค่เพียงสื่อกลางที่นำสูตรที่น่าสนใจมานำเสนอส่วนผลการออกรางวัลจะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจทราบได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดมีสติในการตัดสินใจนะคะแล้วพบกันใหม่ขอให้เฮงเฮงรวยรวยยกห้องสวัสดีค่ะ